B bird นก C cat แมวเหมียว D dog สุนัข E elephant ช้าง F fish ปลา G giraffe ยีราฟ H horse ม้า I ink หมึก J จากัวเสือจากัว K king พระราชา L lion สิงโต M monkey ลิง N nest รังนก O ox วัวตัวผู้ P หมีแพนด้า
P แพนด้า
P panda หมีแพนด้า Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S snake งู เสือ
T
T
ไท
tiger เสือ
U
U umbrella ร่ม V violin ไวโอลิน W whale ปลาวาฬ S sail ชนาน Y yak ตัวจามรี Z zebra ม้าลาย
เก่งมาก